สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเจอกันใน EP ที่ 1 นะครับเป็นการใช้ โปรแกรม solidworks ในงานเขียนแบบ ในรายวิชา งานเขียนแบบชิ้นส่วนเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ วันนี้นะครับจะเป็นช่วงแรกของการเรียนนะครับซึ่งจะเป็นการนำเอา หน้าตาของโปรแกรม ชื่อของโปรแกรมและก็ส่วนประกอบของโปรแกรมมา อธิบายให้ฟังว่าแต่ละตัวแต่ละส่วนนั้นเรียกว่าอย่างไรนะครับ ขั้นแรกนะครับเราจะเข้าไปส่วนของหน้าเดสก์ท็อปในคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อไปเจอกับไอคอนของ โปรแกรม solidworks นะครับ ให้ทำการดับเบิลคลิกเข้าไป โปรแกรม solidworks นะครับเป็นโปรแกรมที่มีความสามารถในการที่จะเขียนชิ้นส่วนต่างๆแล้วก็สามารถที่จะนำเอาไป ออกแบบ แล้วก็ทำเป็นโมเดลของ ชิ้นส่วนต่างๆใน เครื่องกล ซึ่งได้รับความนิยม กับ โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆได้ดีพอสมควร ครับเรามาเจอกับ หน้าต่างของ โปรแกรม solidworks กันนะครับก่อนอื่นจะต้องทำความเข้าใจซะก่อนว่าโปรแกรม solidworks นั้นเป็นโปรแกรมที่มีความสามารถในการเขียนดีพอสมควรและได้รับความนิยม ในการเขียนแบบนั้น โปรแกรม solidworks ก็เป็นโปรแกรมที่ นำมาใช้ ในการเขียนแบบซึ่งมีความสามารถในการเขียนได้ ครบ สมบูรณ์พอสมควรนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับส่วนประกอบของโปรแกรม solidworks กัน นะครับ ในส่วนแรกครับโปรแกรม solidworks ก็จะมีตัวแรกก็คือเมนูบาร์นะครับ ในขณะที่เรายังไม่ได้เปิดไฟล์งานขึ้นมานะครับเมนูบาร์ของ solidworks นั้น จะมีอยู่ด้วยกัน 4 เมนูนะครับ และบางเครื่องถ้ามีการติดตั้งใหม่นะครับเมนูบาร์ จะถูกซ่อนนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราต้องการให้คลี่ออกมาให้เอาเมาส์ไปวางบนจุดสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับ เมนูบาร์ก็จะมีการขยับออกมานะครับหรือต้องการให้เมนูบาร์นั้นค้างตำแหน่ง เหมือนแสดงเมื่อกี้นะครับ ให้ทำการนำเมาส์ ไปคลิกที่ จุดของปักหมุด ก็จะทำให้ในส่วนของ เมนูบาร์นั้นค้างตำแหน่งได้นะครับ และด้านข้างของเมนูบาร์ก็จะมี Standard Menu Bar ที่ใช้งานบ่อย ยกตัวอย่างเช่น New File แล้วก็ Open File แล้วก็ในส่วนของ Option นะครับ ทีนี้ครับเมื่อ จะเริ่มการเปิดใช้งานโปรแกรม เราจะคลิกที่ ปุ่ม New นะครับหรือจะเข้าที่ไฟล์แล้วเข้าที่ New หรือ Ctrl N ก็ได้ นะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับจะมีโหมดให้เลือกใช้งานอยู่ใน solidworks อยู่ด้วยกัน 3 โหมด นะครับโหมดแรกเรียกว่า Part ซึ่งโหมด Part นี้จะเป็นตัวที่จะใช้สำหรับในการเขียนชิ้นส่วน หรือเราเรียกว่า Part นั่นเองนะครับ ซึ่งการออกแบบทุกชิ้นส่วนทุกงานนะครับจะเริ่มด้วย Part ในรูปทรงของ 3 มิติ ส่วนที่ 2 ครับเราเรียกว่า Assembly Assembly จะเป็นส่วนของการนำเอาชิ้นส่วนของ Part มาประกอบกัน เราก็จะใช้ในส่วนของ Assembly แล้วก็ส่วนที่ 3 ครับก็คือ Drawing Drawing จะแสดงผลในรูปของ 2D ซึ่งจะเป็นลักษณะเหมือนงานเขียนแบบที่เราเคยเรียนผ่านมาก็คือการ สร้างภาพฉาย ซึ่งจะบอกรายละเอียด ในด้านต่างๆของชิ้นงาน นะครับ นี่คือลักษณะของการใช้งานเบื้องต้นและจะมีปุ่ม Advanced เนี่ย เมื่อเราคลิกเข้าไปในปุ่ม Advanced ก็จะเป็นลักษณะของเทมเพลตต่างๆที่โปรแกรม สร้างขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าในส่วนของพื้นฐานของโปรแกรมก็จะมี Part มี Assembly แล้วก็มี Drawing นะครับ ถ้ากรณีที่เราติดตั้งโปรแกรมใหม่จะมี 3 ตัวนี้ นะครับแต่ในส่วนของเครื่องนี้นะครับมีการสร้างเทมเพลตของ Drawing เอาไว้ นะครับก็จะมีลักษณะที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นี่คือในส่วนของ การปรับแต่งเบื้องต้นนะครับดังนั้นเมื่อเราจะเริ่มการใช้งานเราจะเข้าที่ Part และก็กดปุ่มในส่วนของโอเค เมื่อกดปุ่มโอเคนะครับก็จะเป็นการเปิดสร้างไฟล์งานขึ้นมานะครับทีนี้เราจะมาดูส่วนประกอบของ หน้าตาของโปรแกรมที่เราจะใช้กันนะครับ ส่วนแรกครับที่มันมีการเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในส่วนของ menu bar ซึ่ง menu bar จากปกติจะมีแค่ 4 จะเพิ่มขึ้นมาอีก 3 นะครับให้สามารถ ใช้งานได้ครอบคลุมและ ปุ่ม Standard Menu Bar ที่ เพิ่มใช้งานขึ้นมาก็คือมันจะมีการ Active ก็คือพร้อมใช้งานขึ้นมาอีก หลายๆตัว ยกตัวอย่างเช่นในปุ่มของการเซฟการปริ้น อย่างนี้เป็นต้น และในส่วนของการแสดง ของเมาส์นะครับในสถานะต่างๆนะครับ ถัดต่อลงมาครับในส่วนของ Command Manager Command Manager ก็จะ เป็นการเลือกใช้เครื่องมือในการเขียนแบบในการสร้างชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นในสร้างของการสร้างในรูปพื้นผิว หรือสร้างในรูปของการสเก็ต หรือการตรวจสอบชิ้นงานอย่างเงี้ยนะครับก็จะอยู่ในส่วนของ Command Manager ทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีแท็บให้เลือกหลายๆแท็บ นะครับแล้วก็สามารถสร้างแท็บที่ เป็นส่วนของ Command Manager นี้เพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับโดยการคลิกขวาแล้วก็ ไปติ๊ก นะครับในหน้าของส่วนที่เราต้องการใช้ยกตัวอย่างเช่นติ๊ก Weldment นะครับ Weldment ก็จะ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับหรือถ้าต้องการนำออกนะครับ ก็ให้คลิกขวาในส่วนที่เป็นเครื่องหมายถูกออกนะครับก็จะแท็บเครื่องมือตรงส่วนนี้ก็ จะหายออกไปนะครับ หลักๆนะครับเบื้องต้นก็จะใช้ในส่วนของฟีเจอร์แล้วก็สเก็ตเป็นหลัก นะครับถัดต่อลงมาฮะ ก็จะเป็นในส่วนของ Feature Manage Design Tree นะครับ ซึ่ง นะครับก็จะมีในส่วนของ แท็บใช้งานอยู่ด้วยกันหลายๆแท็บยกตัวอย่างแท็บแรกนะครับ เราเรียกว่า รูปเป็นรูปทรง3มิตินะฮะก็เรียกว่า Property Manager นะครับก็แสดง ขั้นตอนนะครับในการสร้างชิ้นงานออกมานะครับ ในส่วนของ แท็บต่อไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การ config นะครับ configuration นะครับในส่วนของการสร้าง part ชิ้นงานขึ้นมานะครับกรณีที่เราต้องการนำชิ้นงานตัวเดียวกันนะครับมีสร้างความแตกต่าง นะครับก็สามารถที่จะทำให้เกิดการ สร้างรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในส่วนของการ config โดยการอาจจะ copy เพิ่มเติม นะครับเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นส่วนของการ DIM นะครับ Expert นะครับ DIM Expert ตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของการสร้าง ในส่วนของการพิกัดความเผื่อ เหล่านี้นะครับเพิ่มเติมกรณีที่เรามีการกำหนด นะครับยกตัวอย่างเช่นงานสวมงานเจาะ นะครับงานสร้างรูนะครับแต่หลักๆนะครับเราจะ เข้ามาส่วนในส่วนของ Property Manager นะครับที่เราจะนำมาใช้งาน ซึ่งในส่วนของ Property Manager นี้นะครับ ก็จะมี ส่วนหลักๆที่เราจะเอามาใช้ก็คือในส่วนของ Material ก็คือประเภทของวัสดุ นะครับ Front Plane นะครับ Top Plane Right Plane แล้วก็ Origin นะครับซึ่ง ส่วนเหล่านี้นะครับก็จะเป็นตัวที่จะใช้สำหรับในการสร้างงานสเก็ตนะครับว่าเราจะเริ่มต้นสร้างชิ้นงานนั้น จาก ส่วนไหนของ plane นะครับหรือในส่วนของมุมมองที่ เราต้องการใช้นะครับ ถัดไปทางด้านขวานะครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่า Task Pane นะครับ Task Pane ก็จะเป็นในส่วนของ หน้าตาของเครื่องมือนะครับเพิ่มเติมขึ้นมายกตัวอย่างเช่น Toolbox นะครับหรือ Content นะครับ 3D Content ต่างๆที่เราจะนำเอามาใช้นะครับให้เหมาะสมกับ ชิ้นงานเรานะครับ มันเป็นฟีเจอร์ที่จะเอามา สร้างชิ้นงานโดยไม่ต้องสเก็ตอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือจะเลือกในส่วนของพื้นผิวต่างๆว่าชิ้นงานเราต้องการพื้นผิวนั้นเป็นลักษณะ อย่างไรนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ให้เลือกนะครับหลายๆส่วนนะครับในส่วนของ Task Pane นะครับ ถัดต่อมานะครับ ในส่วนของ Task Pane นี้ก็สามารถที่จะทำให้ค้างตำแหน่งโดยการกดที่ ปักหมุดนะครับเวลาที่เราคลิกในหน้าโปรแกรมก็จะไม่มีการหดตัวเข้านะครับแต่ถ้าเราต้องการให้เกิดการซ่อนนะครับก็ให้คลิกปักหมุดอีกทีหนึ่งนะครับเราไปคลิกพื้นที่ว่าง ก็จะสามารถที่จะทำให้เกิดการ หดกลับเข้าไปได้นะครับถ้าเราเมาส์ไปวางนะครับแล้วก็ไปคลิกก็จะเกิดการคลี่ออกมานะครับ ถัดต่อมาครับในส่วนของ ด้านบนนะครับ ตรงส่วนนี้เราจะเรียกว่า Head up to view นะครับก็คือในส่วนของการแสดง ลักษณะของมุมมองต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่น เราจะมองชิ้นงานนั้นเป็นลักษณะของ isometric dimetric หรือ trimetric อย่างนี้เป็นต้นนะครับโดยทั่วไปเราก็จะเลือกในส่วนของ isometric นะครับแล้วก็สถานะนั้นก็จะมาแสดงในส่วนของสถานะการทำงาน นะครับ นี่คือในส่วนของ Standard นะครับ Tool View นะครับหรือ Head Up View Toolbar นะครับ ถัดต่อมาครับที่เราจะได้ใช้บ่อยอีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของ Option นะครับหรือตัวเลือกที่จะใช้สำหรับในการ ปรับแต่ง นะครับ ในขณะที่เราเปิด ชิ้นงานที่เรากำลังจะสร้างชิ้นงานนั้นนะครับสิ่งที่จะต้องมา กำหนดให้เขาก็คือในส่วนของ Unit System หรือหน่วย นะครับหน่วยที่เราจะทำการวัดนะครับ โดยทั่วไปที่เราใช้ในการเขียนแบบก็จะใช้ในส่วนของมิลลิเมตรกรัม แล้วก็ second นะครับซึ่งเป็นหน่วยที่เราจะ ใช้บ่อย นะครับตอนนี้ก็เอาไว้เบื้องต้นก่อนนะครับที่คือจุดที่จะต้องมีการแก้ไขนะครับ ถัดต่อมาครับก็เป็นในส่วนของ Status Bar นะครับก็คือด้านล่างนะครับแถบนี้นะครับก็จะเวลาที่เราสร้างชิ้นงานมา Status Bar ตรงส่วนนี้ก็จะ แสดงขึ้นมาด้วยว่าขณะนี้เราทำอะไรอยู่ มีการกำหนดมิติต่างๆครบสมบูรณ์หรือไม่ นะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของ Search Assistance นะครับซึ่งจะเป็นในส่วนของการค้นหา นะครับ เครื่องมือที่อยู่ใน solidworks นะครับให้เหมาะสม บางทีเครื่องมือของ solidworks เนี่ยมีเยอะนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะ จดจำได้ทั้งหมดว่า มันอยู่ในส่วนไหน นะครับเราก็สามารถที่จะค้นหาได้ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราจะค้นหาเราจะเข้าไปส่วนของ Command นะครับยกตัวอย่างเช่น ผมจะ search หาคำว่าโดม เราจะสร้าง ปิดพื้นผิวนะครับ โดมนะครับมันก็จะสร้างเครื่องมือขึ้นมานะครับแล้วก็เราสามารถเลือกที่จะเอามาใช้ได้เลยโดยการคลิกตรงส่วนที่โปรแกรมแสดงขึ้นมานะครับนี่คือในส่วนของการ เลือกใช้เครื่องมือนะครับให้เหมาะสม นี่คือในส่วนของ ส่วนประกอบ คร่าวๆหลักๆของโปรแกรมนะครับในส่วนของการใช้งาน จะ มีการสอดแทรกเครื่องมือต่างๆให้เรารู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งคลิปแรกนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ
ซึ่งสถาบัน ถ้าวินัยคือ ของบัญชีก็อาจจะเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์ก็ได้ นั่นหมายความว่าชาว